นะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็จะมาเล่นเกม Seven night นะครับผมก็เกมนี้เนี่ยผมไม่เคยเล่นนะครับ ไม่ได้เล่นมานานแล้วอย่าเรียกว่าไม่เคยเล่นดีกว่าไม่ได้เล่นมานานมากนะครับ หลาย คล้ายๆว่า น่าจะรู้สึกว่าน่าจะเกือบปีเลยนะครับผมก็ วันนี้เนี่ยจะกลับมาเล่นนะครับเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าเปิดซีซั่นใหม่นะฮะ แล้วก็คราวที่แล้วเนี่ยผมเล่นไปแค่เขาเรียกว่านิดเดียวนะครับเวลผมก็แค่เลเวล2เองนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยมันกระตุกนะครับผมก็เลยไม่ได้เล่นต่อนะครับเครื่องมันกระตุกมากเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูระบบของเกมนี้กันนะครับจะมาแนะนำสำหรับคนที่ ยังไม่เคยเล่นนะครับก็ มันจะเป็นเกมแนว RPG นะครับก็ลงดันอะไรตามปกตินะครับแล้วก็มีเข้าต่อสู้ได้ นะครับแต่โหมดเข้าต่อสู้เนี่ยจะปลดล็อกก็ต่อเมื่อเลเวล5ขึ้นไปแล้วนะฮะ ก็ นะครับ อัศวินนะครับมาดูอัศวินก่อนนะฮะอัศวินก็จะมีเยอะแยะมากมายนะครับผมได้มาหลายตัวนะครับก็อันนี้เราจะให้เลือกเอานะครับไปลงดันเนี่ยมันจะเลือกได้5ตัวเป็นเลือกเป็นทีมนะครับเวลาไปลงนะครับเป็นทีมไป นะครับผม แล้วคราวนี้มันก็จะมีสายต่างๆนะครับสายเวทสาย attack สายอะไรสาย มีเยอะนะครับผมแล้วก็ มี quest นะครับแล้วก็สามารถเลือกทำ quest ได้มีภารกิจพิเศษกับ quest ธรรมดานะครับก็มีให้เลือกนะฮะแล้วก็มีสังคมนะครับตรงนี้ก็คือเป็นพวกเพื่อนเรานะครับผมแล้วก็มีกิลด์เข้ากิลด์ได้ด้วยนะครับผมอันนี้ แล้วก็มีร้านค้านะครับ ร้านค้าอันนี้นะครับคือเอาไว้ ซื้อตัวละครนะครับซื้อฮีโร่ใหม่นะครับซื้ออัศวินตัวใหม่นะครับผมแล้วก็ ร้านค้าอันนี้ก็คือ ซื้อพวกชุดเสื้อผ้าอะไรของทั่วไปนะครับ มันจะมีของมาขายอย่างนี้นะฮะเราก็ซื้อได้เป็นแพ็กเกจนะครับผม คราวนี้นะครับผมระบบ อันนี้มันก็จะเป็นแบบในแนวนี้ครับคล้ายๆเกมทั่วไปนะครับแต่ว่า ภาพเนี่ยจะรู้สึกว่าจะสวยกว่าเกมทั่วไปนะครับแล้วก็ลื่นด้วยครับจะไม่กินสเปคนะฮะ เราเข้าไปที่การผจญภัยกันดีกว่านะครับจะได้ไปดูว่าเกมนี้เป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับผม ผมจะไปเล่นให้ดูนะฮะ ไปเลย เราเล่นไปเลยครับ โอเคนะครับเราเริ่มเข้ามาแล้วนะฮะ5ตัวนะครับผม เจอกับแรคคูนนะครับแรคคูนซิตี้แรคคูนอะไรไม่รู้นะ นี่นะครับโจมตีจุดอ่อนก่อนเลยนะฮะ ดับพายุ เปี้ยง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  โหทำอะไรเราไม่ได้ครับผมเดี๋ยวเจอท่านี้หน่อยฮะ จอกมากเลยจอกมากเลยครับ นี่คำพิพากษาของพระเจ้า เรียบร้อย 300 กว่านะครับโอ้โหสุดยอดนะฮะ โอเคนะครับแค่นี้ครับตายง่ายมากเลยฮะและคูณนะครับและคูณ เดี๋ยวจะท่านี้อีกนะครับ อันนี้ตัวอะไรเนี่ยตัวใหม่เหรอ กบหรือว่าอะไรไม่รู้ระดมยิงครับ กบมีการระดมยิงครับ สองดอกเองฮะระดมยิงนี่เจอกระบวนท่าดาบคู่นะครับฟันเลยครับ ชัว ชัว เชื้อเชือก น่าจะลดไป200กว่านะครับ นี่200นะครับ400นะครับ damage แรงมากนะฮะ253เลยฮะตายนะครับโอ้โห ตายเลยนะ damage โคตรแรงนะครับ ผ่านแล้วนะครับได้3ดาวเลยนะครับผม เพิ่งขึ้นเลเวล2แล้วนะครับ ใครอยากจะเป็นเพื่อนผมนะครับอยาก add อยากมีเพื่อนเล่นนะครับ add ผมมาได้เลยนะครับ Silver นะครับผมชื่อในเกมผมนะครับ Silver ได้มีสั้นฝึกหัดนะครับแต่ผมจะเล่นด่านต่อไปนะฮะ โอเคนะครับเริ่มเล่นเลยฮะ มาแล้วนะครับผม <laughs> ไปเป็นทีมนะครับสู้และคุณตัวหนึ่งคางคกตัวหนึ่งนะครับมากัน5คนเลยนะ เรียก ลุมนะครับลุมครับ ดมยิงดมยิง58 58เราเจอท่านี้ครับสะบั้นภูผานะฮะ มาดู damage กันดีกว่านะครับ โอ้โหเค damage 600 <laughs> ไม่เหลือครับ ถ้าเมื่อกี้ทีเดียวครับตายหมดเลยฮะเกลี้ยงนะครับ ท่านี้นะครับ อ๋อ damage แรงขึ้นนะครับ73เลยเมื่อกี้แต่ทีนี้กระสุนพิฆาตสา เปี้ยงนะครับโอ้โหดอกละ200ฮะ แทบตายนะครับ เรียบร้อยครับผมโอ้จอกมากเลยฮะ ชิวๆนะครับผ่านแบบชิวๆเลยนะฮะ ความจริงผมก็อยากเล่นโหมดต่อสู้นะครับผมแต่ว่ามันเดี๋ยวรอเวล5ก่อนนะเดี๋ยวผมจะมาถ่ายลงให้ดูนะครับ อันนี้เป็นบอสนะครับผม นี่ใช้ skill คูณ2ได้นะครับ อ๋อคูณ2นี่คือความเร็วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ โอ้นี่สู้กับบอสอยู่นะฮะ อ้าวเจอสะบั้นภูผาหน่อยนะฮะ 600 กว่านะครับ650นะฮะ เอาผ่านแล้วเลยครับ ไวเหลือเกินนะฮะ โอ้ได้มีดสั้นนะครับ3ดาวเลยนะครับ ในที่สุดก็ค้นพบเขตอาณาจักรเทล่าแล้ว นะครับเจ้าพวกกอบลินชั่วดูเหมือน ช่วงนี้ยิ่งจะก่อความวุ่นวายมากขึ้นดึกมากแล้วฉันจะลองไปหาที่ที่สามารถพักค้างแรมแถวๆนี้ โอเคนะครับเราจะข้ามไปนะฮะ กลับมาที่เมืองแล้วนะครับผมก็ นะครับเดี๋ยวเราไปดูในด่านผจญภัยนะครับว่าไปถึงไหนนะฮะ อ๋อก็คืออันนี้ปลดล็อกด่านใหม่นะครับเป็นอันแรกเป็นป่ามหัศจรรย์นะครับอันนี้ก็ ปลดล็อกไปที่เมืองแร่ที่เงียบงันนะครับ นะครับเป็นด่านใหม่นะครับ แล้วผมจะให้ลองให้ดูด่าน2กันนะครับว่าเป็นแบบไหนนะฮะ ไปดูเลย เราจะกดข้ามอย่างเดียวนะครับเราไม่อ่านอะไรทั้งนั้นนะฮะ <laughs> ตาเฉียวตาเฉียวนะครับ มาแล้วนะฮะ คราวนี้สู้กับแมงมุมนะครับ300 SK ไม่ต้องใช้เรียกว่าไม่ต้องใช้ skill เลยดีกว่านะฮะ แค่ damage ธรรมดานี่ก็ตายแล้วนะครับ โอ้โหไม่ธรรมดานะฮะ แต่ผมจะกด skill อัตโนมัตินะครับก็คือเราไม่ต้องกดอะไรเลยนะมันจะใส่ skill ให้อัตโนมัติต่อเนื่องเองเลยนะครับ โอ้ อุ้ยแมงมุมแม่งตีแรงเหมือนกันนะครับ100 กว่าเลยนะฮะ เหลือตัวเดียวนะครับเจอคำพิพากษาของพระเจ้าไปไหน เป็นไงครับรับรองไม่เหลือนะตายแน่นอน เรียบร้อยนะครับผมผ่านแล้วนะฮะ ได้แมงมุมยักษ์นะครับโซเลฟนะครับผมเอ้ยเซลโลฟนะครับ <laughs> เล่นดันต่อไปเลยนะครับ โอเคนะฮะ เจอกับแมงมุมอีกแล้วนะครับ โอ้โห เดี๋ยวผมจะกดคูณ2นะครับ น่าจะเป็นคูณความไวนะครับ ก็คือกอ คล้ายๆกอนะครับ ให้มันเล่นกันไวขึ้นนะครับ ผมกดปุ่มข้างบนนะครับ มันเขียนว่า ปลุกพลัง ไม่รู้ว่ามีไว้ทำไมเหมือนกันนะ แต่ผมกดไปงั้นแหละนะฮะ เอาละครับ อันนี้ฮิลนะครับผม อ้าว แมงมุมเติมตี นี่ 200 กว่านะครับ ระเบิดล้างมลทิน กอภาพไวมันดูไม่โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตายไป1ตัวนะครับ ยายมรณะ เอ้า ทำไมทำอะไรไม่ได้เลย สูตรเองนะครับ เดี๋ยวเจอเรานะครับ นี่ 200 กว่านะครับ สะบั้นภูผามาแล้ว สะบั้นภูผา น่าจะมี 300 กว่า 400 มั้งฮะ นั่นไงผมนึกแล้วนะครับ 400 กว่า 700 นะฮะ damage นะครับ อย่างแรงอ่ะ สัตว์ เรียบร้อยนะครับผม อ้าว ขึ้นเวล3แล้วนะครับผม โอเคนะฮะ อัศวิน อ๋อ ได้แมงมุมมานะครับ ไอ้แมงมุมเนี่ย ไอ้พวกตัวละครธรรมดาธรรมดานี่รู้สึกว่าน่าจะเอามาอัปเกรดได้หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ โอเคนะฮะ อันนี้คืออะไรเอ่ย บิงโก บิงโก ช่างมาเถอะ มีกิจกรรมอะไรอยู่นะครับ ตอนนี้ก็คือจะมีคริสตจักรเอลินนะครับ อ๋อ อันนี้คือเป็นควิซจากเอลินนี่ก็คือจะเป็นคำถามแล้วให้ตอบให้ถูกนะครับ ผมก็ไม่รู้นะผมตอบมั่วนะ อันนี้คือผมไม่รู้เลย อ้าว ตอบถูกนะครับ <laughs> ได้การ์ดเฉยนะครับ อ่ะ กล่องนำโชค อันนี้เปิดได้ฟรีไหม ต้องเสียตังค์นะครับ ไม่เปิดดีกว่า โอเค แล้วผมจะไปดูที่เดี๋ยวคอนเทนต์นะฮะ คู่มือ มีคู่มือใหม่มานะครับ ทวีป RK เหมืองแร่ที่เงียบงันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นคู่มือมันจะเป็นคล้ายๆแบบว่าเป็นหนังสมุดเอาไว้เก็บ เวลาเราไปเจอ monster ใหม่มันก็จะเข้ามาอยู่ในเล่มสมุดของเรานะครับ โอเคนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมเนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นนะฮะ นะครับสามารถกด ลิงก์ด้านล่างนะครับด้านล่างคลิปนะครับมันจะมีลิงก์อยู่นะฮะให้เรากดเข้าไปปุ๊บมันจะไปโหลดเกมนี้เลยนะฮะแล้วก็สามารถ add ผมมาได้เลยนะครับซิลเวอร์นะครับผมในชื่อในเกมนะฮะแล้วมาเล่นด้วยกันนะครับผมจะเล่นอีกยาวเลยนะครับเกมนี้เพราะว่า ตอนนี้นะครับอัปเดตมาใหม่นะฮะไม่ lag แล้วนะครับเครื่องผมเล่นได้ปกติเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันในเกมนะครับทักมาได้นะฮะโอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมไปโหลดมาเล่นกันนะฮะคลิปอยู่ด้านล่างคลิปนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนะครับผมก็วันนี้ก็ขอสวัสดีไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ